นี่ค่ะ นะ โอ้ย แห้งเหี่ยวเหี่ยวแห้ง โอ้แตก สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเก็บเห็ดเหลืองค่ะ <laughs> ว่ามาเก็บเห็ดเหลืองกับคุณนายคุณนายยายส่วนพุ่นก็เลยเอิ้นสนอกว่า เจอกับยายตาพาเลาะ Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พามาเก็บเห็ดเหลืองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้นำเด้อค่ะเด้อน้องจัสมินพาเพลิน Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วมาเก็บกันเลยจ้ายะค่ะ เอา ใกล้อัน ใกล้งาไหมล่ะ ก็จับภาพ ไม่จับรูปไม่จับภาพ แบบนี้จังจะเห็นน้ำกัน จะไปตัดขาข้างนอกค่ะ ไป มาเก็บพี่ <laughs> มาเก็บพี่ โอ้ มือศูนย์ละ หักเขาเหรอโอ้ยบ่หักบ่หัก ไม่หักไม่หัก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยกำลังงามๆซ้ำนี่แหละค่ะพอกิน แค่นี้แหละพอกิน ใหญ่กว่านี้กะ กันหัวเหนียวเด้อโอ้ย หัวเหนียวจ้ะ ใหญ่กว่านี้ก็หัวเหนียวนะจ๊ะ
โอ้
ค่ะ
นี่
จ๊ะ
เรียบเลย
ก็ยังว่า มาทางนี้ก็ยังว่า โอ้ย
มาถึงแฟนคลับก่อน สวัสดีไหม ดอกใหญ่ๆเลย นี่เอาเก็บ
ดอกกำลังพอดีงามเลย
แห้งหมด
มันแห้งฝนไม่มาใส่มัน ฝนบ่ตกมาเถอะเอ้ย หมุน
แห้งหมด
หมุนก่อน
เอาไปแช่น้ำให้มันสีนะ
ลวกน้ำร้อนพี่ <laughs> ลวกน้ำร้อนพี่
พอดีเลยนี่ พอดีเลยนี่ เต็มกำมือเลย
โอ้ยแมงวี
เสียดาย
อ้าวอย่ามาตอมหูยุง
แห้งแก้ว ดูดิ
เปลี่ยนสีหมดใช่ไหม อ้าว มันต้องเป็นยุงเด้ มันเป็นอันเหมือนตัวเลือกอะพี่ คุณนายระวังเด้อ ไม่ใช่ โอ้ย แมงนี่อย่างที่มันกัดก็แมงเรียกกันแหม แมงเรียกกันแหม นี่ค่ะ นี่นะนี่ โอ้ย แห้งเหี่ยวเหี่ยวแห้ง
เดี๋ยวนี้เอากระต่ายมาใส่แล้วจังเทใส่ถุงนะพี่เนาะ มันจะไม่ยาก ไม่ได้เดินนะ
โอ้แตก เก็บขาวเดียวได้หลายแล้วค่ะ
แห้งหมดให้อยู่คนเดียวผีหลอก
แทนที่จะคู่เพิ่นมันเพิ่นต้องคู่เจ้าของแม่นบ่
แห้งหมด
เพิ่นรุด เพิ่นชินแล้วล่ะ FC ชินแล้ว ฝนไม่มา
ด้านไหน มีไหม ไม่มีว่างั้นก็ออกสิ เดี๋ยว
เอิ้นกันอยู่กะตื่นกันเองติ อุ้ย สมนี่แห้งหมดแล้วพี่น้องค่ะ แห้งหมด แห้งหมดแล้ว <laughs> ใจเย็นๆ ลูกพี่ ใจเย็นๆ ว่าติมื้อนั้น พี่ขวัญกับคุณนายพากันย่างก่ายเห็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ มีแต่ดอกสวยๆ นี่ <laughs> อุ้ย ดอกเห็ดปิวแว่นมาหนึ่ง เนี่ยค่ะ ตายอยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ หนีใบไม้หลายจัก มือกับเห็ดอยู่ทางใด ซ้ำดีเด้อค่ะ พอดีกินง่ายกว่านี้ก็ขมพี่น้องค่ะ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้จะขมนะคะ นี่ ปลากันยางไก่เห็ด ให้น้ำก้นเขาเจ้าที่บ้าน มีแต่ดอกงามๆเนี่ย นี่ค่ะ ดอกพอดีผัดเลย จักเห็ดจักใบไม้ผสมกันมาเนี่ยเอาเข้าไป หอยเก็บอยู่นี่คือว่าเก็บแหนเหมือดอีแม่ โอ้ยเหยียบมุนกระพอง
แม่นอยู่ดอกยาย ยายแบบ ไม่ป่าหลายไม่ฝันมาเริ่มเลย ต้นนี้ยังไม่ง่ายสามที่ ลุงเลย ไม่เจ็บเท่าไหร่
คุณนายไปทางไหนแล้วล่ะ
สวยเดินเข้าไปแน่เลย
ไปทางโน้นแล้วข้ามฝั่งไปแล้วมั้ง ไอเราเรียกเขาข้ามฝั่งแต่เรามานั่งเก็บเห็ดอยู่
มันดู
มาพ่อพี่พรค่ะ
เอาเหรอ
นัดกันกับ คุณนายกับพี่พรอยู่ในป่า พี่พรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวฟังค่ะ
จำได้ว่าพี่น้องค่ะที่ไปเก็บเห็ดนางรมน้ำกัน
จ้ะ
เก็บเห็ดนางรมเก็บเห็ดหูหนู
มาทำคลิปเองอ่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เห็ดคลิปฝากช่องเลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะอะไรนะตะลุยตะลอนนะคะ Angel นั่นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้หนูพูดหนูจำไม่ได้ <laughs> พูดเองเลยนะ
จ้าตะลุยตะลอน ตะลุยตะลอนนั่นแหละค่ะ
ค่ะลุตลน
ตะลุยตะลอน
เดี๋ยวจะช่วยแชร์คลิปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แชร์มาในช่องชุมชนค่ะ
ช่วยๆกันนะ
ใส่ซอยติดตามเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สู่ช่องค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะเด้อโอ้ยพี่
สวย
น่าสงสารเห็ด
ตรงนี้ด้วยเด้
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
แบ่งปันกันเพื่อไปเอาไงที่เก็บได้ที่จะให้มันนะลูกพี่ร้อง
หนูก็กินที่ไหนล่ะหนูก็กินพอครั้งสองครั้งหนูก็ไม่กินแล้ว
นั่นที่
ตีตะกันพี่น้องค่ะ ทางนั้นก็ข้ามทางนี้ก็ข้าม พากันข้ามเห็ด มันบังใบไม้เด้ ทางนี้ เขา เฮ้ยคุณนายข่อยเฮียแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ใครอยู่มีผู้ไปนำ สิบ่ย่านปานใด มีอีกบ่ อุ้ย ดอกเห็ดแห้งแห้งเหี่ยวเหี่ยวหมดละ ยังออกไม่เยอะ หัวตำไหม หัวตำไหม มาแล้วใช่ไหม อ้าว เก็บรอ ถ้างั้นนะ อะไร ดูดีๆนะมันอยู่ใต้หญ้า เสียงกางเกงการฝนนะ อย่าเข้าใจผิดยายตาไม่ได้ตรวจ
โอ้ให้คนฟัง
ฮะ
พูดกับเอง
ใช่พูดกับ FC บอกเสียงกางเกงกลางฝงนะ
เจ้าฟางใช้เหนื่อย นั่งพัก
เจ้าป่าวินใช่ไหม เจ้าป่าวิน
เราต้องไปทางไหนอะ
นี่นะ เราก็เดินตามร่องแล้วก็กลับไปหาเขาตรงป่า
ไป มาทางนี้เด้ออย่าไปทางโน้น รออยู่เนี่ยเร็วๆ เดี๋ยวก็หลง วิ่งเก่งอยู่ด้วยอะ
ทางนี้แหละนี่ตามทางรถเข้าไป อ้าวอย่าแตก อย่าแตกแถว
น้องเอามาที่แบบนี้
ฮะ
เดี๋ยว คนละทาง
เอา ลัดหน้าลัดหลังเดี๋ยวสับสน ถึงโทรหาคุณนายพี่น้องค่ะ เดินงอกงอก ย่างมือเปิดกล้อง ลู่เลียงลู่ลาว คันแม่นเว้าพื้นข้าเจ้าก็เลยจะได้ยินหมด นี่ค่ะ หนูเก็บเห็ดขี้ร้ายขี้ร้ายไม่งามไม่งาม โอ้กระตาหักซะเนาะ อีซุ้มหนึ่ง <laughs> โอ้ยหนูไปซื้อของมือสอง หนูไปตกปลาไปเจอ พี่พรโทรตามเขาได้ไหมอะ หรือว่าเขาจะไปทางโน้นก็แล้วแต่ค่อยกลับมาเจอกันก็ไม่เป็นไร ขอให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ เขาจะได้ไม่ตาม เขาจะได้ไม่ตามหา ก็คือคงไม่ตามหรอกวะ <laughs> มีไหม ถ้าไม่มีก็กลับมาทางนี้บอกเขา บอกมองเห็นเขาอยู่ ถ้ามีก็เก็บไปเดี๋ยวไปหา โอ้ยข่อยเหยียบเห็ด พูดเหมือนคุณนายเลย บอกปวดฉี่ก็ไม่กล้าฉี่กลัวเพื่อนหนี ก็บอกเพื่อนไว้ต้าก็รอกันเนาะ ใครจะกล้าปล่อยเพื่อนทิ้งเนาะ เนาะพี่น้องค่ะ ปฏิวัติย้ายตานี่ละกล้าปล่อยหมูถิ่ม <laughs> ยายตาบ่ปล่อยไผ่ถิ่มเด้อค่ะเด้อ อุ้ยเบิ่งพี่น้องค่ะ เนี่ยขาไหม ตรงเนี้ยมีสีขาวด้วยนะ ใครเจ้าถิ่นกันแน่เนี่ย ตรงนี้ มีหอยคนกิ้มอยู่พี่น้องค่ะ เราก็หาเอาดอกใหญ่ๆคือกันละ ดอกน้อยเราก็ไม่เอา อะไรนักหนาดิ <laughs> มีหน้าในคลิปเสียงตะโกนเรียกกันจังเลย <laughs> โอ้ยหนอ <laughs> พี่น้องเอ้ย พักกันตัวกันดิแล้วนี่ ญาติเหรอพักกันเอิ้นหากันเอาไปเอามาเลยเป็นตัวกันซุมนี่ ทางนี้แหละพี่ลงไปโลด นี่ซ้ำนี่กำลังผัดแซ่บค่ะ ขาตุ๊ปุติ๊ปิ พี่น้องค่ะ เป็นปุ้มเป็นโงนเลยอุ้ยหมดกัน หมดก่อนค่ะหมดก่อน ขายาวๆ ขายาวๆใหญ่ๆนี่ แม่นอันใหญ่กว่านี้กะ เอ้ยว่าสิว่าแม่นปล่อยไว้ก็บ่ใหญ่กว่านี้เด้อค่ะซุมนี่ ขันขายาวเจ็ดแลดขึ้นมาจังสิล่ะ แค่นี้พอดีผัดจ้ะ เก็บกุ้มนี่กะพอแล้วค่ะออกไปกินข้าวแล้วนะคะเนาะ กินข้าวแล้วจังสิเข้ามาใหม่พี่น้องค่ะ นายอยากไปพังพูนกับพี่ขวัญ แต่ว่าเก็บรถบ่ต้องห่วงข่อยมีผู้ย่างนำอยู่เพิ่นว่า เอ้ย บ่ห่วงจังไดเนาะมึงเนี่ยค่ะ งามเลย พี่น้องค่ะมึงเนี่ย ได้หลายแล้วค่ะออกไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อพอกันไหมคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ